สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ เจอกันกับวิชาวิทยาศาสตร์ ในคาบเรียนสุดท้ายของภาคเรียนนี้นะคะสำหรับส่วนที่เป็นเนื้อหานะคะ ซึ่งก็พบกับครูพี่นันแล้วก็ครูพี่ติ๋มเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งตอนนี้วิชาวิทยาศาสตร์เนี่ยเราก็อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ ไปดูกันเลยว่าหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เราเรียนอะไรมาแล้ว และวันนี้เราจะเรียนอะไรกัน ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ เราก็มันก็มี 2 เรื่องใช่ไหมคะ เราก็อยู่ในเรื่องที่ 2 นะคะ ซึ่งก็เป็นเรื่องสุดท้ายนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ ซึ่งเรื่องที่เราเรียนไปแล้วนะคะ ก็จะมีการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่าย การต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรม การต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรมและแบบขนานนะคะ และวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องสุดท้ายของหน่วยการเรียนนี้ และเป็นเรื่องสุดท้ายของภาคเรียนที่ 1 นะคะ นั่นก็คือตัวนำไฟฟ้าและฉนวนไฟฟ้านะคะ เดี๋ยววันนี้เนื้อหาเรื่องตัวนำไฟฟ้าและฉนวนไฟฟ้านะคะ จะอยู่ในหนังสือเรียนหน้า 105 ถึงหน้า 106 นะคะสำหรับวันนี้นักเรียนสามารถดูเนื้อหาตามหน้าที่คุณครูบอกไปพร้อมๆกับการดูสไลด์คลิปวิดีโอในวันนี้ได้เลยนะคะไปดูกันเลยนะคะว่าตัวนำไฟฟ้าและฉนวนไฟฟ้าและฉนวนไฟฟ้านะคะ
ตัวนำไฟฟ้าเป็นยังไง
ก่อนที่เราจะไปดูเนื้อหานะคะ ไปทำความเข้าใจกับเนื้อหานะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆกันก่อนนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนความรู้เดิมของนักเรียนว่าใครพอจะเข้าใจเรื่องนี้มาแล้วบ้างนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะ มันก็คล้ายๆกับกิจกรรมลองทำดูในหน้า 105 นะคะ แต่คุณครูไม่ให้นักเรียนทำนะคะ แต่เราจะมาเรียนไปพร้อมๆกันในคลิปวิดีโอนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูมีวัสดุนะคะ มาให้นักเรียนนะคะ6ชนิดด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะคะวัสดุชิ้นที่1นะคะ ก็คือ รู้จักไหมคะนี่คืออะไร ก็คือตะปูนั่นเองนะคะ2นะคะ ก็จะเป็นไม้นะคะ3อันนี้ก็คือกระบวยตักน้ำนะคะ ของคนสมัยก่อนนะเขาจะใช้กระบวยตักน้ำในการตักน้ำดื่มจากในโอ่งหรือว่าในตุ่มที่เขาเตรียมไว้นะคะ ก็จะทำจากกะลานะคะ เป็นไม้4เป็นถุงพลาสติก อันนี้เรารู้จักกันดีนะคะ5ทองนะคะ6น็อตนะคะวัสดุทั้ง6ชนิดนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะให้คำถามนักเรียนนะคะส่งคำถาม แล้วให้เรานักเรียนคิดนิดนึงนะคะ ว่าวัสดุเหล่านี้เนี่ย ตามคำถามเนี่ยนักเรียนจะตอบอะไรนะคะ ข้อที่1นะคะเขาถามว่าหมายเลขใดบ้างเมื่อนำเข้าไปต่อกับวงจรไฟฟ้าแล้วทำให้หลอดไฟสว่างนะคะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกหมายเลขอะไรคะ เฉลยนะคะหมายเลขที่ต่อเข้ากับวงจรไฟฟ้าแล้วทำให้หลอดไฟสว่างนะคะก็จะมีหมายเลข1หมายเลข5หมายเลข6นะคะหมายเลข1ก็คือตะปูหมายเลข5ก็คือทองหมายเลข6ก็คือน็อตนะคะอันนี้ต่อเข้ากับหลอดไฟแล้วหลอดไฟสว่างครูติ๋มเฉลยแล้วนะแต่เรายังไม่รู้นะคะว่าทำไมมันถึงสว่างเนาะ ข้อที่2หมายเลขใดบ้างคือฉนวนไฟฟ้าตอนนี้หลายคนอาจจะงงว่าฉนวนไฟฟ้าคืออะไรยังไม่ได้เรียนเลยนะคะแต่ถามก่อนนะคะหมายเลขใดบ้างคือฉนวนไฟฟ้านะคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เฉลย นั่นก็คือหมายเลข2ไม้ หมายเลข3กระบวยตักน้ำ และหมายเลข4ถุงพลาสติกนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า ตัวนำไฟฟ้าต่อเข้ากับหลอดไฟเป็นยังไงและฉนวนไฟฟ้าเป็นยังไงไปดูเนื้อหากันเลยค่ะ จากที่ นักเรียนได้ทำกิจกรรมไปเมื่อสักครู่นะคะทีนี้เราก็มาดูในส่วนของเนื้อหากันนะคะ อันแรกนะคะก็คือฉนวนไฟฟ้านะคะเรามาทำความรู้จักกับฉนวนไฟฟ้าก่อนนะคะ ฉนวนไฟฟ้าเนี่ยก็คือวัสดุนะคะวัสดุอะไรก็แล้วแต่รอบตัวเราเนี่ยมันมีคุณสมบัติต่างกันนะคะบางตัวเนี่ยเป็นตัวนำไฟฟ้าบางตัวเนี่ยเป็นฉนวนไฟฟ้านะคะ ทีนี้ในความหมายของฉนวนไฟฟ้าก็คือวัสดุที่ไม่ยอมให้ กระแสไฟฟ้าไหลผ่านหรืออาจจะไหลผ่านได้แต่ไหลผ่านได้ไม่ดีนั่นเองนะคะ วัสดุที่เป็นฉนวนไฟฟ้าที่จะยกตัวอย่างในวันนี้ก็ในหนังสือเราก็มีนะคะก็อย่างเช่น ถุงพลาสติกนะคะก็เป็นฉนวนไฟฟ้านะคะไม้ก็เป็นฉนวนไฟฟ้า แก้วนะคะยางแล้วก็ผ้านะคะวัสดุเหล่านี้นะคะก็คือวัสดุที่เป็นฉนวนไฟฟ้านั่นก็คือเป็นวัสดุที่ไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านหรืออาจจะไหลผ่านได้แต่ไหลผ่านได้ไม่ดีนะคะ ไปดูต่อค่ะ ตัวที่2นั่นก็คือตัวนำไฟฟ้านะคะเมื่อกี้ฉนวนไฟฟ้าคือตัวที่ไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านตัวมันแต่ทีนี้ตัวนำไฟฟ้าแน่นอนนะคะชื่อของมันก็บอกอยู่แล้วนะคะนั่นก็คือวัสดุที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านตัวมันได้ซึ่งส่วนใหญ่วัสดุที่เป็นตัวนำไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นวัสดุในกลุ่มประเภทของวัสดุที่เป็นโลหะนั่นรู้จักคำว่าโลหะใช่ไหมก็คือพวกเหล็กต่างๆนั่นเองนะคะ ก็อย่างเช่นพวก เงินนะคะนี่ไม่ใช่ทองนะคะนี่ก็คือเงินนะคะ หรือลวดทองแดงนะคะ ทอง แล้วก็อลูมิเนียมนะคะทีนี้นะคะวัสดุเหล่านี้เนี่ย ไอ้พวกที่เป็นโลหะเนี่ยมันจะมีตัวที่นำไฟฟ้าได้ดีที่สุดไหนลองทายดูสิคะคืออะไร กลุ่มของโลหะที่นำไฟฟ้าได้ดีที่สุดนะคะนั่นก็คือ เงินนั่นเองนะคะเงินเนี่ยจะนำไฟฟ้าได้ดีที่สุดรองลงมาก็คือทองแดงนะคะแล้วก็รองถัดมาก็คือทองนะคะแล้วก็สุดท้ายก็คืออลูมิเนียมนะคะ สายไฟที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันเนี่ยค่ะเราก็จะใช้วัสดุนะคะตัวนำไฟฟ้าที่เป็นทองแดงถามว่าทำไมเราไม่ใช้เงินเพราะเงินมันนำไฟฟ้าได้ดีที่สุดเพราะว่าอะไรนักเรียนรู้ไหมคะ เพราะว่าเงินมันมีราคาแพงนั่นเองนะคะเขาก็เลยใช้ทองแดงซึ่งก็เป็นตัวนำไฟฟ้าที่นำไฟฟ้าได้ดีในระดับหนึ่งรองจากเงินนะคะแล้วก็ราคาก็ถูกกว่าด้วยนะคะสายไฟที่เราใช้กันอยู่ทั่วไปตามถนนอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นตัวนำไฟฟ้าที่อยู่ข้างในที่ห่อหุ้มด้วยพลาสติกนั่นก็คือทองแดงนั่นเองนะคะซึ่งถ้าสายไฟไหนที่เราไม่ใช้แล้วเนี่ยเรามาลอกพลาสติกข้างนอกออกนะคะเราก็สามารถที่จะนำตัวเนี้ยไปขายได้นะคะบางที่เขาก็มีการขโมยกันนะคะซึ่งมันไม่ถูกต้องนะคะอันนี้ก็เป็น ทองแดงนะคะ ทีนี้นะคะ เวลาที่เราเรียนในห้องเรียนในเวลาปกติที่รุ่นพี่ของนักเรียนเรียนกันเนี่ยค่ะกิจกรรมในเรื่องนี้เนี่ยเราจะมีครูจะมีอุปกรณ์มาให้นักเรียนวัสดุมาให้นักเรียนเยอะแยะเลยเป็น10อย่างนะคะแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยมาต่อเข้ากับวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายที่เราได้เรียนเรื่องการต่อวงจรไฟฟ้าซึ่งก็จะมีหลอดไฟ ถ่านไฟฉายแล้วก็สายไฟก็คือการต่ออย่างง่ายนะคะโดยเราจะมาทายกันว่าวัสดุที่ครูให้ไปเนี่ยตัวใดเป็นตัวนำไฟฟ้าตัวใดเป็นฉนวนไฟฟ้านะคะซึ่งมันจะมีวิธีการต่ออยู่ซึ่งก็เป็นกิจกรรมที่นักเรียนชอบกิจกรรมหนึ่งนะคะสำหรับการทดลองนี้นะคะซึ่งวิธีการต่อก็คือเมื่อเราต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายอะค่ะ มันจะมีจุดหนึ่งนะคะที่เราเชื่อมต่อสายไฟออกมากับหลอดไฟแล้วก็ถ่านไฟฉายเราก็จะต่อวัสดุนะคะต่างๆที่เราต้องการรู้ว่าเป็นตัวนำไฟฟ้าหรือฉนวนไฟฟ้าเข้ากับวงจรนี้นะคะซึ่งถ้าวัสดุไหนที่ต่อเข้ากับวงจรไฟฟ้านี้ปุ๊บแล้วมันทำให้หลอดไฟสว่างนั่นหมายความว่าวัสดุนั้นเป็นตัวนำไฟฟ้า แต่ถ้าวัสดุไหนที่มาต่อในวงจรนี้แล้วทำให้หลอดไฟไม่สว่างนะคะนั่นก็หมายความว่าวัสดุนั้นเป็นฉนวนไฟฟ้านั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยว ครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ นี่นะคะเราอันเนี้ยวงจรนี้เรานำ แก้วอลูมิเนียมนะคะมาต่อเข้ากับวงจรไฟฟ้านะคะซึ่งเมื่อต่อเข้าปุ๊บมันก็ทำให้หลอดไฟสว่างนั่นหมายความว่าวัสดุนี้เนี่ยเป็นตัวนำไฟฟ้านั่นเองนะคะเราจะทราบได้จากตรงนี้ซึ่งวัสดุบางอย่างนักเรียนไม่รู้เลยว่าเป็นตัวนำไฟฟ้าหรือฉนวนไฟฟ้านักเรียนไม่เคยรู้มาก่อนแต่มารู้กับการต่อวงจรเข้ากับวงจรไฟฟ้านะคะ อ่ะแล้วถ้าวัสดุไหนนะคะที่เรานำมาต่อในวงจรแล้วหลอดไฟไม่สว่างนะคะนั่นหมายความว่าวัสดุนั้นเป็นฉนวนไฟฟ้านั่นเองนะคะนี่ก็เป็นวิธีการตรวจสอบว่าวัสดุที่เราคิดว่าเป็นตัวนำไฟฟ้าและฉนวนไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นตัวนำไฟฟ้าจริงหรือเปล่าหรือเป็นฉนวนไฟฟ้าจริงหรือเปล่านะคะอ่ะต่อไปเลย ทีนี้เรามาดูตัวอย่างตัวนำไฟฟ้าและฉนวนไฟฟ้านะคะเดี๋ยวครูลองให้นักเรียนคิดตัวอย่างนี้นิดนึงนะคะ ให้นักเรียนลองทายดูนะคะว่าระหว่างดินสอกับไส้ดินสอนะคะ วัสดุใดที่เป็นตัวนำไฟฟ้านะคะเมื่อมาต่อเข้ากับวงจรแล้วทำให้หลอดไฟสว่างนะคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อ่ะไปดูกันนะคะ เฉลยนะคะ วัสดุที่เป็นตัวนำไฟฟ้านั่นก็คือไส้ดินสอนั่นเองนะคะซึ่งตัวของดินสอนะคะที่ เป็นไม้ข้างนอกเนี่ยค่ะจะเป็นฉนวนไฟฟ้าแต่ตัวไส้ดินสอเนี่ยเป็นตัวนำไฟฟ้านะคะเพราะว่าไส้ดินสอเนี่ย เป็นธาตุชนิดหนึ่งนะคะที่เราเรียกว่าแกรไฟต์นะคะซึ่งเป็นธาตุคาร์บอนรูปแบบหนึ่งนะคะซึ่งเป็นกลุ่มของอะโลหะตรงนี้เราฟังผ่านๆไปก่อนอาจจะไม่เข้าใจลึกซึ้งนะคะอะโลหะมันก็คล้ายๆกับโลหะนะคะแต่ไม่มีความเป็นโลหะ 100% นะคะ ซึ่งเป็นอะโลหะที่สามารถนำไฟฟ้าได้นั่นหมายความว่าไส้ดินสอเมื่อเรามาต่อเข้ากับวงจรไฟฟ้าเนี่ยมันจะสามารถนำไฟฟ้าได้นั่นเองนะคะ อันนี้เราไปดูประโยชน์ของตัวนำไฟฟ้าและฉนวนไฟฟ้ากันบ้างซึ่งตัวนำไฟฟ้าและฉนวนไฟฟ้าเนี่ยถือเป็น เรื่องเรื่องหนึ่งที่เรานำมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน และใกล้ชิดกับตัวนักเรียนมากๆนะคะ อันแรกนะคะอย่างเช่นครูจะยกตัวอย่างนะคะ กระทะไฟฟ้าเนี่ยนะคะอุปกรณ์ไฟฟ้าหลายๆอย่างเนี่ยก็จะมีทั้งส่วนที่เป็นตัวนำไฟฟ้าแล้วก็ส่วนที่เป็นฉนวนไฟฟ้านะคะเพื่อให้เหมาะกับการใช้งานก็อย่างเช่น ตัวของกระทะนะคะซึ่งทำจากอลูมิเนียมนะคะก็จะเป็นตัวนำไฟฟ้าเพราะเราต้องการความร้อนใช่ไหมคะเมื่อต่อกับวงจรไฟฟ้านะคะเมื่อต่อเครื่องใช้ไฟฟ้าเข้ากับ ปลั๊กไฟฟ้าภายในบ้านของเราส่วนตัวที่เป็นฉนวนไฟฟ้านั่นก็คือตัวที่เราไม่อยากให้มัน นำไฟฟ้าหรือตัวที่ป้องกันความร้อนนะคะตรงนี้ก็จะเป็นฉนวนไฟฟ้าซึ่งก็ทำจากพลาสติกนะคะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของตัวนำไฟฟ้าและฉนวนไฟฟ้าที่เรานำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ต่อไป อันนี้ก็คือพวกสายไฟนะคะสายไฟอย่างที่ครูบอกนะคะข้างนอกเนี่ยจะห่อหุ้มด้วยพลาสติกนะคะไม่มีสายไฟไหนที่ว่าไม่ห่อหุ้มด้วยพลาสติกนะเพราะถ้าไม่ห่อหุ้มเนี่ยก็จะเกิดอันตรายนะคะไฟฟ้าอาจจะรั่วได้นะคะซึ่งก็จะทำจากพลาสติกนะคะซึ่งพลาสติกก็จะเป็นฉนวนไฟฟ้านะคะส่วนตัวข้างในนะคะเป็นตัวนำไฟฟ้าอย่างที่บอกนะคะก็คือจะทำจากทองแดงนั่นเองนะคะ นี่ก็คือเป็นสายไฟเนาะ ต่อไปอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะก็คือปลั๊กไฟที่เราใช้นะคะก็จะมีส่วนที่ห่อหุ้มสายไฟเอาไว้ก็คล้ายๆกับตัวสายไฟเมื่อสักครู่นะคะก็คือเป็นพลาสติกส่วนปลั๊กตรงนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของตัวนำไฟฟ้านะคะซึ่งพอเราเสียบเข้ากับเต้ารับนะคะภายในบ้านหรือปลั๊กไฟเนี่ยก็จะทำให้หลอดไฟสว่างเพราะมันนำไฟฟ้าได้นั่นเองนะคะ สรุปนะคะวันนี้อาจจะยาวนิดนึงนะคะแต่เนื้อหาก็สบายๆนะคะไม่ยากนะคะ ก็เรื่องที่2ของหน่วยการเรียนรู้ที่3นะคะเราก็เรียนไปครบแล้วนะคะทั้ง4เรื่องนะคะตบท้ายด้วยเรื่องสุดท้ายก็คือตัวนำไฟฟ้าและฉนวนไฟฟ้านะคะ ก็เป็นคาบของเนื้อหาในคาบสุดท้ายของภาคเรียนที่1นะคะก็หลังจากนี้นะคะวันศุกร์ก็จะเป็นการสอบนะคะหน่วยการเรียนรู้ที่3นะคะก็ให้นักเรียนทบทวนนะคะความรู้ที่ครูให้ไปทั้ง คลิปวิดีโอ PowerPoint นะคะที่อธิบายที่ส่งไปในแต่ละอาทิตย์นะคะแล้วก็อาจจะดูประกอบกับในหนังสือด้วยซึ่งเนื้อหาก็ไม่ต่างกันมากก็เพราะครูพยายามจะถอด อธิบายความเข้าใจให้นักเรียนเข้าใจจากเนื้อหาในหนังสือนะคะมาอธิบายนักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะก็หลังจากนี้ก็ให้นักเรียนทบทวนนะคะทั้งเนื้อหาในหน่วยที่3ที่จะสอบในวันพรุ่งนี้นะคะแล้วก็ เนื้อหาทั้ง3หน่วยนะคะเพื่อที่จะเอาไปสอบปลายภาคเรียนที่1ที่เราจะสอบกันต้นเดือนนี้นะคะซึ่งเดี๋ยวครูจะประกาศอีกครั้งหนึ่งว่าจะสอบในวันไหนนะคะโอเคแล้วเจอกันใหม่ในภาคเรียนหน้าไม่รู้ว่าจะได้เปิดเรียนตามปกติหรือว่าจะยังไงรอติดตามกันนะคะยังไงก็สู้ๆกับการสอบนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ